มีในสต็อกเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอกับ CLS สอง ศูนย์ D AMG Dynamic โฉม Facelift W สองสี่เจ็ด คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยสุดๆ เพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น และราคาสุดคุ้มวันนี้เพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับสมรรถนะที่ดีเยี่ยม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ แล้วก็ยังเหลือ warranty ศูนย์ด้วยค่ะ มาพร้อมกับเบาะสีดำแดงเป็นเบาะหนัง Nappa เครื่องเสียง Burmester พร้อมกับพวงมาลัย AMG สาม ก้านแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของจอกลางเป็นจอ สอง จอแบบนี้เลยเป็นจอ wide screen ค่ะ สามารถ touch screen ได้หรือว่าจะควบคุมผ่าน touchpad ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และคันนี้เขายังมาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยเขายังมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า สิ่งอำนวยความสะดวกครบๆแบบนี้ เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ